แล้วกูมี skin ได้ยังไงอะ Sun Eater อ่ะไปอย่างน้อยก็มี skin โอ้โห rune ต้องไม่คุ้นเลยว่ะไม่ใช่ตีเร็วจริงๆหรอวะเพื่อน ว้าว cooldown 8 วิ12 วิ15 วิโอ้โหเฮีย cooldown นานชิบหายเลยว่ะ <laughs> เจอเจส พระเจ้าช่วย กูน่าจะต้องอัพหนึ่งมาเวลแรกไม่งั้น creep 3ตัวหน้าไม่ได้ มันออกอะไรอ่ะอ๋อโดแลนเบดเอ้ยโดแลนลิงด้วยเหรอวะเชี่ย มันเล่นกันอย่างนี้อ่ะเอาไปดูว่าเล่นยังไง อัพอีเลือดอีกฝ่ายน้อยยิ่งแรงนะหมูทำยังไงให้เลือดอีกฝ่ายน้อยเนี่ยแหละปัญหาน้อง นาชอทูธนายชอทูธลิดเบนนายชอทูธลิดเบนลาบาดอนนายชอทูธลิดเบนลาบาดอนโอเค ไหนเป็นเคลโดน quest ครับผมโดนไป600อ่ะน้องแม่ง double มาจากหมอตาละ300เป็น600พี่คงต้องเล่นวะ แรกๆพี่คงต้องทิ้ง wave ไปก่อนอะทิ้งแบบห้ามตีเลย ไม่งั้นโดนไอ้เจสคอนเคอร์เลอร์นี่ไล่ยิงจนตายแน่ๆตอดยังไง8วิซีที
Mortals are blinded by their
8 วิเคยตอดแต่เวลาตอดกูว่าโดนแลก damage กลับมา จากไอ้เฮียเจสนั่น แบบว่าคงโดนมาหนักอะแบบว่า short trade หรือ long trade กับมันไม่คุ้มอยู่ดี ที่ปล่อยไอ้เจสมันตี wave แล้วกัน ดีนะมันโผล่พุ่มนู้น ต้องอัพนี้จริงๆ3ตัว1ลัดคีปไปเรื่อยๆตรงนี้ แต่ถ้าพี่หนึ่งตรงนี้ wave จะเสียนะ
To find grace I cannot
โอเคอย่างน้อยมันก็ไม่โดน
I would not be here. I bring the light's wrath.
ดอดดอดดอดดอ ถึงแม้อันเนี้ย รีจะมาได้กูเลยเหรอมึงปิงแบบนั้นวะเพื่อน
This was Flame purifies.
อุ้ยป่ารัก ไม่ยากอย่างที่คิด ถ้าเก็บตัวนี้เป็นนะ และทีนี้ล่ะอะไรคือสิ่งที่คุ้มที่สุด พี่ว่าแบบนี้คุ้มกว่าอย่างน้อยถ้าเกิดไอ้เจสมันลงมาทุบกูสามารถฟาดแม่งแรกได้
The moment justice bends.
รองเท้าสำคัญที่สุดใช่เหรอแล้วไม่บอกกูแต่แรก
Heal by fire.
By divine edict.
ไอ้ปากกูแม่งจ้าบดีวะ มันรู้ป่ะเนี่ยว่ากูเล่น Kayle ไม่เป็นเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งมาเสิร์ฟกูรัวๆคิดว่ากูจะเกิดอ่ะ <laughs> ไม่นะ <laughs> นี่แบบตาแรกในชีวิตนะเพื่อนรู้ป่ะเนี่ย เฮ้ยมันจะส่งกูไปถึง late ป่ะเนี่ยแต่กูว่าถ้าเกิดต้นเกมกูได้ขนาดนี้แล้วก็ไอ้เหี้ยลีมาเล่นบนอีกเพราะว่าไอ้นี่เกิด พี่ต้อง6อ่ะถ้าเกิด6ชีวิตกูอาจจะง่ายกว่านี้ ถ้าเกิด3ตัวนั้นพี่6แล้วถูกต้องไหม ฮึบ ฮึบ สวยเลยว่ะ กูได้ตีไก่กับเขาละ
Flame purifies. Let loose the flame! I will
ไอ้หนึ่งนี่มันสั้นจังเลย หลบอะหลบหลบ แต่กูชอบนะเวลาแบบว่ากูเล่นตัวใหม่ทีไรแชทมันจะสงสัยในสิ่งที่กูทำอะแบบเอ้ยถูกแล้วพี่ มันจะเริ่มเก่งกว่ากูขึ้นมาทันทีละแชท อุ้ย โอ้โหทีเดียว
See my sister.
แม่งพระกระโดดกำแพงมาเลยเออ ไม่ใช่เมนูอาหารแต่พระที่แม่งกระโดดกำแพงออกมาจริงๆอะ แต่เหมือนเวลนี้ขึ้นไปก็จะอัพ E ป่าวะหรือมันอัพ1สุดเลยขี้เกียจแท็บไปดูแล้วว่าช่างแม่มัน โอ้โหถ้า skill 1ใช้85 mana เลยเหรอวะเพื่อน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โดนไอ้เจสโดน ดีนะไม่กระตกกระตากแฟดถ้าแบบโอ้โหกูเห็นจำนวนฮิวแล้วกูจะร้องว่ะน้อง ไม่จะตายแล้วว่ะเจสปากกูดีเกินอะดิ โอ้โห งั้นตีเลยเหรอ แมงกะรวย ไอ้เหี้ยเจสแม่งไม่ฟาร์มด้วยแม่งไล่กูอยู่ โกรธมากไอ้เจสโกรธมาก TP ดีกว่าต้อง TP ไปเล่นเว็บนี้
The light is a
กูแฟดมาเลยนะเนี่ย นายชอทูธมาแล้วว่ะ reset ได้ไหมวะ wave ถึงนี่แล้วแม่ง reset ไม่ได้ชัวร์ อยู่ต่อก็ได้ โอ้เริ่มรู้ท่า trade แล้ว ไอ้เหี้ยมันโกงแบบนี้นี่เองไอ้ skill หนึ่งมันแบบมัน trade ทะลุ wave แบบว่า bullshit จัด อ๋อ กูทำได้ทุกอย่างอะทุกวันเนี้ยจริงๆนะ flash ulti เพื่อน มีอย่างเดียวที่กูยังทำไม่ได้ตอนเนี้ย จำได้ว่าอามันไกลมากไม่รู้เปลี่ยนยัง ไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะเมื่อกี้ต้องแฟดแหละถูกละ ไอ้พระมันกำลังมากระทืบกูอะเพื่อน 51ดูเคลียร์ wave ง่ายดีนะครับจริงแต่กูไม่เป็น main Kayle หรอกนะแชท พูดไว้ก่อน เผื่อมีใครจะคิดอะไรพี่เรียนแบบพี่เต๊ main Kayle เย่ฮิปปี้อูเลกาไอสัตว์พี่เต๊เล่นตัวอื่นแล้วดีใจจังเลย
Turret plating will soon fall. An enemy has been slain. Heal by fire. Slain an enemy.
เฮ้ยกูเล่น Kayle เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ตามสูตรเล่น top อย่าทำเก่งโดนป่าเล่นบ่อยจริง อันนี้กูจะไม่ทำเก่งละทำเก่งทำเก่ากูเห็นไม่ตายดีสักตัว ไอ้ชี้ยนั่นมันอะไรวะน่ะมันดูผิวดีว่ะ เพื่อนหลวงพ่อมา โอ้โห แล้วตัวแม่งเก่งดีว่ะเลเวล11แล้วตัวแม่งเก่งดีจัง ในเวลาสนุกแล้วใช่ โอ้มันก็ตอดแบบ1 1 E 1 E เลือดลดฮิว 1 E 1 E เลือดลดฮิวแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้ววะ จวดจัด โอ้โหเกือบตายเกือบตายเหี้ยเพื่อนดีจัดเกมนี้ โอ้โหเกือบโดน-1โดยไอ้เกฟ โอ้ยเหี้ยลีมันเตะกูก่อน ป่ามาตั้งนาน ให้กูกลายเป็นตัวรับส้นตีนเมื่อกี้ลีมันเตะกูได้ยังไงวะหรือกูโดน กูน่าจะโดนตูดใครสักคนกระแทกหน้าปะ มันต้องตายอะถ้ามันจะฝืนเอาป้อมนั้นมันต้องตาย อยู่รอบส้นตีนลีดีกว่าแบบว่ามันมี KAYLE ในร่างที่เก่งกว่านี้ไหมวะน้องแบบว่าหรือว่าไอเวล11นี่คือตันแล้ว16ต่อโอเค ไปด้วยเหี้ยกูเห็นคน warp กูเห็นคน warp เอา wave นี้เว้ย wave นี้ wave นี้เต๊ะ wave นี้ ไอ้คน warp นี่ไปไหนอะ เวฟ skill อะ อ้าวโดนเหี้ย warp มาไม่ได้อะไร ที่จับ KAYLE เหรอ quest นิดหนึ่งนะฮะ มันยังเอาอยู่ปะวะ ตึงจัง เล่นตัวตีไกลๆแล้วตึงจัง ไม่เสียอันตีด้วยวะ พีด้วยความโมโหทำไมกูเล่นตัวหัดเล่นแล้วมีเพื่อนมาเลี้ยงบ่อยจัง มันเหลือไม่ถึง200แล้วหมูอย่างน้อยมันก็ยังมี EXP มาน้อง เวล16เดี๋ยวก็จบแล้วมันขนาดนั้นเลย แต่กูไอเมลเนี่ยน่าจะต่อกรกับกูได้ จริงๆทุกตัวมันก็ดูต่อกรกับกูได้นั่นแหละแต่อีเมลนี่ดูจะแซ่บเป็นพิเศษนะไอสัตว์ ยิงยิงเขี่ยมาดิเก่งมากนักไอสัตว์นรก อุ้ยเจ๊ฉุนฉุนแบบนี้ฉุน แฟดเลยแฟดเลย โอ้ยเร็วเกินเร็วเกินลูกพี่ กูจะ16แล้วเพื่อน โอ้ กูรู้มันจะแฟดเตะไอสัตว์ ต่างคนต่างเมินด้วยเพื่อน เราดูหัดเล่นเหมือนกันนะลีนะ โอ้เฮียอะไรไม่รู้เท่ชิบหายกูดันล่างดีกว่ากูจะมาช่วยเพื่อนยิงทำไมวะลีมันตายไปแล้วนี่หว่า อ้าว แล้วมีคนทับกู กูไม่ได้เอาอาตัวเอง ทำไมหมูเล่นเคลเควสนะครับโดนไป600คุณร้อยให้มา บวก LP บวก600 บาทเว้ย ได้คลิปด้วย ไอ้เหี้ยแต่กูจะเอาตามแบบนี้ลงคลิปอ่ะนะไอ้สัตว์เล่นโคตรโง่เลยไอ้เหี้ย แต่ไอ้เกมนี่แบบว่าดูแลกูอย่างลูกอ่ะถ้าไม่มีมันในชีวิตกูคงแย่มากๆมันเป็นไปไม่ได้นะครับ
ไม่ตกรอบก็แปลกบนมีแชมพูอยู่3ตัวตัวอื่นดีๆมีเยอะแยะถ้าตัวดีจริงนักแข่งหยิบกันละ
ครับ อันนี้อะไรอ่ะ มันคือโดประเภทที่สมองไม่ทำงานจนลืมไปว่าจริงๆแล้วกูเป็นแค่สตรีมเมอร์เล่น rank solo duo แล้วอยากแข่งกับเพื่อนขำๆเหรอฮะ
ถ้าอยากเก่งขึ้นก็อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วครับ คนเรามันจะเก่งขึ้นได้ก็ต้องมีคนติ
ผมวิจารณ์ตัวเองได้อยู่แล้วนะครับคำวิจารณ์ของคุณมันไม่ได้จำเป็นสำหรับผมขนาดนั้นผมวิจารณ์แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ทุกวันผมไม่จำเป็นต้องให้ใครมาบอกว่าผมควรไปทางไหนนะฮะ ถึงแบบนั้นผมกลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ที่ผมไม่ได้อยากเป็นกันพอดี มันสู้มือทำสอนมันอาจจะอ่านหนังสือปรัชญามาเล่มหนึ่งและคิดว่าตัวเองอาจจะจบการศึกษาทางด้านโลกธรรมมาแล้วก็อยากมาสอนผมไม่เป็นไรครับแต่น้อยผมได้20 บาท
3 เดือนแล้วเลตโก
3 เดือนแล้วเลตโกขอบคุณครับน้ำปลาขอบคุณ3 เดือนนะครับ หมูเอาเวลาไหนไปตัดคลิปโอ้โห ตอนเช้าๆนะครับผมตื่น7 โมงเช้ามาใช้เวลาตัดคลิปประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็ไปทำงานนู่นนั่นนี่กลับมาก็ออกกำลังกาย แล้วก็อาบน้ำเตรียมขึ้น stream เนี่ยนั่น แหละ เวียโก้น่ากำลังจะมานะ ที่สัมผัสได้ หรือเขาไม่น่าได้ล่างปะ งานหลักควบคู่ไปด้วยใช่ครับ ผมเลยไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะอยากเล่นแอลเก่งขึ้นนะ ผมเล่นเป็น3ตัวนี้ผมก็มีความสามารถพอที่จะทำให้คนดูผมดูเกมรู้เรื่องได้ละ เวลาใครมาแนะนำว่าอยากเก่งขึ้นผมคงแค่แบบขอบคุณนะที่แบบอยากให้ผมเก่งขึ้นอยากให้ผมนู่นอยากให้ผมนี่แต่มันไม่จำเป็นสำหรับผมนะฮะ แค่ระดับหนึ่งของผมโดยไม่ต้องแบบเครียดมากคือไม่ได้หมายความว่าผมจะไม่พัฒนาตัวเองด้านการเล่นแอลไปเลยแต่ว่า ผมจะไม่ไปนั่งจ้ำจี้จ้ำไชในแต่รายละเอียดเล็กๆเหมือนเมื่อก่อนละ ไม่ได้หมกมุ่นขนาดนั้น ถอยตัวเองมาโฟกัสอย่างอื่นในชีวิตดีกว่า มอไฟมัน TP ไปกลางอย่างนั้นเหรอ เอา แค่ชนะแรงได้แต่ละเกมก็ดีใจแล้ว เอาเพลย์เอาเพลย์ ขอบคุณซับครับมันกด W กูแฟด อาจจะไม่ต้องแฟดก็ได้นะเนี่ยว้าวรอดแต่เวฟระเบิดแม่มึงตาย พี่หมูมามอบูมาหาผมหน่อยโอนมา1,000เดี๋ยวกูไปเลยเวฟระเบิดจ้าเวฟระเบิดจ้า อยากจ่ายภาษีแบบไม่เสียตังค์ต้องทำยังไงครับเวลาเราซื้ออะไรเราเก็บใบออกเก็บใบกำกับภาษีไว้แล้วก็เอาไปลดหย่อนได้นะฮะทำประกันมีอะไรว่าที่ลดหย่อนภาษีได้ทำประกันมี ทำบุญก็ได้นะบริจาคเลือดอันนี้กูไม่แน่ใจว่า แต่มันมีอะไรหลายๆอย่างที่สามารถลดภาษีได้ถ้าเกิดไม่แน่ใจกูแนะนำให้ถาม ChatGPT ดูกูว่าแม่งรู้ทุกอย่าง บริจาคประกันผ่อนบ้าน นั่นแหละ ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น
โอน100ได้อมไหมหมู
โอ้โหไม่ได้ครับ มันน่าจะตายกันแล้วเพื่อนๆกูไปละใช่ไหม ถ้ามันทีสวยเพื่อนแต่ไทยอัมกูเด้งไม่ทัน เกิดอะไรขึ้นเหรอพี่โดเปิดมางงเลยอุ้ยมันก็มีแบบผ่านๆทางมาบ้างนะคือแบบว่าสังคมการดูเกม League of Legends ช่วงนี้มันเหมือน merge กันอยู่แบบว่า เรามีวัฒนธรรมที่เรียกว่าแก๊งพี่บอสหรือแก๊งนกเอี้ยง อันนี้เหมือนเป็นวัฒนธรรมเล็กๆของเขาอย่ามองว่าเป็นคำหยาบ
ขอวิธีเพิ่มน้ำหนักหน่อยครับ ปีหน้าเกณฑ์ทหาร
วิธีเพิ่มน้ำหนักปีหน้าเกณฑ์ทหารกินแบบว่าของหวานแล้วก็อาหารแปรรูปเยอะๆครับถ้าแบบอยากจะ reverse สุขภาพดีทำแบบนั้นผมว่าได้ผล แล้ววันเกณฑ์ทหารกินน้ำครับกินน้ำเยอะๆน้ำเปล่าอ่ะ2 ลิตรมันเท่ากับ2 โลถ้าเกิดเทียบ1 ลิตรมันเท่ากับ1 โลถ้าเกิดมึงอยากขึ้นสัก4 โลก็ ผมไม่แน่ใจว่าไตคุณจะพังหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดไม่อยากเสียเวลา2 ปีจะเสี่ยงดูก็ได้แต่ไม่แนะนำนะฮะ อันเยียวเลยนะจะได้เยอะๆไตใหม่ใกล้ฉัน ซีวิไลซ์ออฟนกเยี่ยง มีคนเหรอทำไมไอ้หมอไฟนี่ดูเหมือนจะไล่กูเลย เพิ่มน้ำหนักให้คนที่ผอมกินอะไรไม่ค่อยอ้วนได้ไหมครับ กินโปรตีนเยอะๆครับโปรตีนที่ว่ากูไม่ได้หมายถึงอกไก่คือถ้าเกิดให้กูไปแดกอกไก่แบบว่าเป็นโลกูก็แดกไม่ลงเหมือนกันมึงไปแดกไอ้พวกโปรตีนที่มันติดมันอยู่ด้วย ไอ้แบบนั้นน่ะอร่อยแล้วมันกินได้เยอะ
วัฒนธรรมช่องบอสคือแชทเขาไม่ดูฟรี เพราะฉะนั้นเอาไป20นะน้องหมู
โอ้ ขอบคุณครับ กินอกไก่มากๆไม่ดีหรอมันไม่ได้ไม่ดีครับมันแค่ไม่อร่อยเฉย จริงๆนะ อกไก่มัน ด้วยอัตราส่วนหรืออะไรก็ตามแต่มันไม่อร่อยถ้าจะไปกินแบบสะโพกอะไรพวกนี้ยังอร่อยกว่าอย่างน้อยมันยังมีมันติดนะครับ มนุษย์เราไม่สามารถกินโปรตีนเพียวๆได้เพราะรสชาติมันหมาไม่แดก น่าสงสารเราจังอยากให้มาโตในบางแสนนะถ้าโตในบางแสนรับรองมึงไม่มีทางที่จะผอมได้อาหาร อ้วนๆอร่อยอร่อยมันเยอะมากเลยอะแบบว่า ชานมไข่มุกหรืออะไรก็ตามแต่ป้อมล่างกูแตกแล้วด้วยสาเหตุบางอย่าง ไอ้เหี้ยไปนี่เดินเกมไม่เป็น ตื่นมารู้สึกหิวข้าวก็เลยเปิด stream พี่เต๊ดูมันทำให้รู้สึกหายหิวเหรอวะน้อง ไอ้ป่ะ คุยกับกูดิ อีกเทรดหนึ่งมึงตาย ท่านติกูมารนะ โอ้โหมันขึ้นมาเลนบนกันแล้วว่าเด็กๆไอ้เคสลีนนี่มันไม่ใช่ตัวที่กูต้องเจอ น่าสงสารตัวเองจังเลยนะไอ้เต๊ แฟดไม่ทันเพราะกูโดนใบอะดิ หมอไฟชนเสร็จแม่งบางไหวแม่งวางใบไว้ใต้ส้นตีนกูเลยหมอไฟอันตีแล้วครับถ้าเกิดทีมอยากจะเข้าต้องจังหวะนี้ละ ใช่เหรอวะ
คิดไม่ออกให้ค่าอะไรดีให้หมูเอาไปใช้เองละกัน
ขอบคุณครับขอบคุณ101ครับ ตอนนี้ค่อนข้างจะหายนะเลยว่ะเด็กๆถอยเลยเพื่อนตรงนี้ไม่ใช่ที่ของมึงละถ้ามึงยังอยู่ มึงคงต้องตายนะ ไอ้นี่หิวเวฟจัด เจอกัน ไม่ได้เจอแค่คู่ล่างแม่งมาทั้งทีม ลองหมายังเตะ เอาแบบไม่กวนส้นตีนนะไอ้เหี้ยเด็กหมามันดูเนื้อน้อยป่ะ แบบว่ามันดูผอมๆทุกตัวเลยอ่ะมันไม่มีหมาปศุสัตว์ที่เลี้ยงให้อ้วนอ่ะ มึงจะแดกกันจริงๆเหรอวะไม่คุ้มเท่าไหร่นะ ในฐานะคนเล่นเกมยิงมา top lane โดน gank ไล่แก้ยังไงดีลองปักหวาดดูครับ มันได้เนาะ กลัวโทษที่กลัวไปก่อนนะเพื่อน สวยเพื่อน ขี้อีกอันดีกว่าออกดาบอีกอันไม่คุ้มเท่าไหร่ meta top lane มีตัวอะไรบ้างลัมเบิลอะไรพวกนี้แหละครับพี่ว่าถ้าเกิดเริ่มเล่นเอาตัวที่เราชอบก่อนดีกว่าครับ
An enemy has been slain.
แข่งจบแล้วหมูคุยหมดที่แชทถามถูกต้องนะครับผมไม่ได้โฟกัสเกมแต่แรกอยู่แล้ว โอ้ยนี่ขนาดเปิด W แม่งให้มา352 damage วะน้อง มันยิงพี่ประมาณ7นัดพี่ถึงตายอ่ะใจเย็นนะเพื่อนกูยังไม่มี skill อ่ะ ไอ้ไปนี่ดื้อดีว่ะ แต่ทาริยายกสวย โอ้ยฆ่ากูเลยเป้าซาด โอ้โห กูปั่นมันแบบครบชุด155 damage ก็เรื่องของแม่มึงเลยกูไปแล้วครับ ดูเรื่องพวก recap การ top lane พี่หมูมีแนะนำชื่อ player คนไทยไหมไม่ค่อยเลยครับ คนไทยไม่ค่อยมี top lane ที่ stream เท่าไหร่ อัตคารกันดีกว่าเพื่อนๆ ผมไม่มี ulti ผมต้องทำตัวแบบ cool ๆดู fight ไม่ออกกูต้องทำอะไร อยู่ๆใครสามแม่งก็พุ่งเข้าไป เฮ้ยเพื่อนกูโดนอีกโป้งเดียวกูก็ตายแล้วมึงดูเลือดกูดิ สงสารกูอะ ถ้าเกิดตรงนั้นมันเห็นละอุ้ย สวยครับสวยครับไปเจอหลาดตายนี่ยังไงก็บาลอนกูพูดเลย สวยเพื่อน โอ้ยเจ็บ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 ไปซัด ถ้าลดน้ำหนักแบบหมูกินพวกเครื่องในได้ไหมได้อยู่แล้วครับอะไรที่เป็นสัตว์กินได้หมดเลย แบบว่ามันเหมือนลัทธิเนาะ carnivore diet ที่ผมกินอยู่แต่ทุกวันนี้ผมหันมากินพวกดอกกระหล่ำอะไรละเรียกว่ามาแบบ half carnivore อะไรแบบนี้ก็ได้ ไอ้นั่นคงตายตรงนี้คงจบไม่ได้เพราะเซอร์ลาดเคลียร์ wave ถูกไหมกลายเป็น omnivore อะไรงั้นแหละแบบว่ามันจะมีวันหนึ่งให้ผม กินพืชบ้างแบบว่า ไม่ต้องการประโยชน์อะไรจากมันนะแค่อยู่ๆก็อยากจะ bake เขาเรียกว่าอะไรใช้คำว่า bake ทำไมอบดอกกระหล่ำผสมชีสให้มันดูแบบกูมี skill การทำอาหารแล้วโว้ยอ่ะแต่ผมขอ Omnitrix แปลงร่างเป็นเบนเทน ดืดตื้อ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  ถ้าอยากลดน้ำหนักไม่ได้สนเรื่องกล้ามเนื้ออะไรสำคัญสุดหรอกครับ อาหารการกินและการนอนครับ นอนให้พอกินให้ถูก ช่วยกูด้วยเพื่อนพวกมึงตายด้วยสาเหตุอะไรกันวะมอไฟเนี่ยนายสัตว์มันเกิดเหรอ อย่าแล้ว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  ไอ้ทอริยาถ้ามึงไม่มาภายใน3 วิโอ้โหแม่งกลับไปตี inhib ต่อเฮียโคตรชั่ว พี่เต๊จะเล่นแอลยันอายุเท่าไหร่ล่ะครับจะเอาเป็นตัวอย่างจริงๆช่วงนี้มันก็เริ่มเหนื่อยๆแล้วนะถ้าเกิดไม่ได้ stream พี่ก็คงเลิกเล่นไปแล้วอะ ตอนนอก stream พี่ไม่ได้เล่น League of Legends เลยไม่ได้เล่นเกมไม่เล่นเกมเลยจริงๆถ้าถามว่าทำอะไรแบบว่าวันที่ไม่ได้ stream ก็ผมก็ไปอ่านหนังสือที่ผมซื้อมาให้มันเสร็จนะครับ แม่งดองไว้หลายเล่มจัดกดดันตัวเองให้รักการอ่านนิดนึง ไอ้ช่างโคตรพ่อมันดิไอ้เหี้ยของกุ้งของกันอะ เนี่ยกูเอาวิ่งเร็วมาด้วย หูฟังที่ใช้อยู่ของยี่ห้ออะไรอันนี้คือ199แม่ซื้อมาให้จากเซเว่นนะครับ เสียงแม่งโคตรอับปีเลยแต่อย่า ถ้าเกิดไม่ได้เล่นเกมยิงปืนมันก็พอฟังได้อะ จะ bulk แบบไม่ใช้ยายากจังครับทั้งที่รู้ว่าต้องกินหนักมากๆเลยใช้เงินในการกินแบบเยอะมากๆอ๋อบอลเขือนะ เราจะเอาให้ตัวมันใหญ่ขนาดไหนอ่ะพี่ว่าเอาแค่มันทรงๆก็พอหรอกไม่จำเป็นต้องไปใหญ่มากนักหรอกคือถ้าเกิดมึงอยากใหญ่อารมณ์แบบ เอ็ดดี้ฮอลตูนวีแกน อะไรแบบนั้นแต่ by the way พี่ตูนไม่ได้ใช้ยาในตอน anabolic นะ พี่ตูนใช้ตอนลดน้ำหนักไม่ให้มันเสีย muscle mass เฉยๆใหญ่เท่าบิ๊กโชว์พอแล้วสัตว์เอ็ดดี้บ้ามวยปั้มนะเว้ย ไปเกษียณพี่อยากทำอะไรฮะถ้าไม่เล่นแล้วคงไปทำอะไรที่มันมี ให้รู้สึกมีตัวเองมีคุณค่าแล้วมั้งฮะ